And I'll keep it.
ครับพบกับผม aok gamer วันนี้น้องมายคราฟจะมารีวิว บ้านผมที่เล่นกันสามคน น้อง ผมหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมลงที่จะไปของ ไฮวิเซลนะ โอเค อันนี้นะคือบ้านผมเอง นี่ จุดเกิดผมอยู่นู่นเนี่ย นะนี่ นี่นะโอเค อันนี้คือ ฟาร์มข้าวที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ กับประตูโง่ๆอันหนึ่งนะ นี่ผมก็เอาไก่พวกไก่พวก แกะมาทำนะโอเค ตรงนี้ก็ เป็น เมล็ดถั่วโกนะ ผมชอบเรียกกันไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเรียกถั่วโกแล้วกัน นะ โอเค นะครับนี่คือฟาร์มเมล็ดถั่วโกนะโอเคไปดูบนบ้านผมเลยเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำนะ เพิ่งจะสร้างเสร็จนะ โหดปะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่นะ นี่ครับ เนี่ยบนบ้านผมนะ มีอยู่แค่นี้นะ ตรงนี้ก็คือที่ลงบ้านที่ลงบ้านนะที่ลงทางบ้านนะเนี่ย แค่นี้นะตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือของผมนะ โอเค ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมจะไปชวนไปดู จุดเกิดของผมดีกว่าเดี๋ยวเอาเรือไอเติ้ลไป ไปเก็ตไปก็ได้
เก็บเล่นด้วย
อืม ไปเลยค่ะ จุดเกิดเราอยู่ตรงไหนวะ เงียบ มาเรื่อยๆนะ เงียบ จุดเกิดผมอยู่บนต้นไม้ใหญ่นู้นนะโอเค นั่นแหละ ดูไกลๆมันเหมือน มันก็สวยอยู่ครับ กดคอมเมนต์มาได้ว่าว่ามันบ้านหลังนี้มันสวยหรือไม่สวยนะ โอเค โอเคนะ โอเคเสร็จแล้ว แค่นี้ครับ ก็บ้านผมไม่มีอะไรมาก ครับ แค่นี้นะ แต่ผมยังไม่จบคลิปนะแต่ผมจะพาไปดู texture pack ผมด้วยที่ผมใช้อยู่นะโอเคตัดเหลือ ก็มาต่อนะนี่คือ texture pack ของผมที่ใช้อยู่นะนี่ High Pix Dog Off นี่นะอันนี้นะนี่อันนี้ โหลดจาก King Lost อะไรก็ได้นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ texture pack นี้ส่วนมากผมจะใช้แต่ texture pack House of อันนี้นะ โอเค
เล็กไม่นอนมั่งลูกเอ้ย
โอเคนะ
โอ้ยังไม่ได้ลานอนวันเนี้ย
ยังไม่ได้เวลา
เออ
<laughs>
ไม่ได้ละคอคอคอ
แล้วผมขอจบคลิปในเพียงนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะ ผมจบคลิปในเพียงนี้สวัสดีครับ